แพทยอมพูดแล้ว เผยสถานะปอหยวนเป็นอะไรกัน แพท ณปภาต้องบอกเลยว่า พักหลังมานี้โสดและฮอตมากๆ มีข่าวกุ๊กกิ๊กกับหนุ่มๆอยู่บ่อยครั้ง และวันนี้สาวแพทก็ได้ขอเคลียร์ชัดๆในรายการคุยแซ่บ SHOW ถึงสถานะความสัมพันธ์กับสองนักแสดงหนุ่มปออันนบ และหยวนกวินรัฎฐ์หรือหยวน ดราก้อนไฟว์ สาวแพทเผยว่ากับหนุ่มหยวนไปกันคนละสาย ฝ่ายชายจะไปทางธรรมะปลงกับชีวิต เราสองคนไม่เคยมีการคุยกันนอกรอบ ไม่มีการไลน์หรือ ดี เอ็ม มาหาแต่อย่างใด มีแค่เจอกันตามรายการต่างๆเท่านั้น ส่วนตัวคิดว่าฝ่ายชายปลื้มจากการทำงานมากกว่า ไม่มีวี่แววพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่านี้ ส่วนหนุ่มปอ เราสองคนต่างฝ่ายต่างปลื้มกัน แต่ไม่กล้าเริ่มต้นความสัมพันธ์ แพทมองว่าเป็นเพื่อนกันน่าจะยาวกว่า เพราะหากคบกันจริงๆ วันหนึ่งจะจบไม่สวยแล้วต้องมาทำงานด้วยกันอีก มันไม่ใช่ แพทยังบอกด้วยว่าฝ่ายชายเป็นคนน่ารักมาก ใส่ใจดูแลไปถึงเรซซิ่งด้วย ส่วนสถานะปัจจุบันแพทยังโสด หนุ่มนอกวงการก็มีคุยบ้าง แต่ก็ยังไม่ใช่ เป็นแค่เพื่อนกัน ซึ่งแพทบอกว่ามีหมอดูทักว่าช่วงนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ใช่จะมีความรัก ก็เลยจะทำงานอย่างเดียว